ลองนึกภาพกรุงเทพที่จมอยู่ใต้น้ำ เพราะน้ำทะเลหนุนสูงจากภาวะโลกร้อน ฟังดูเหมือนฝันร้ายใช่ไหมครับ แต่นี่คือความจริงที่เราอาจเผชิญในอนาคต ประเทศไทยเองก็มีแนวคิดโครงการสร้อยไข่มุกอ่าวไทย ซึ่งเป็นการสร้างเกาะเทียม เก้า เกาะเพื่อป้องกันน้ำท่วมในกรุงเทพ และพื้นที่ลุ่มน้ำภาคกลาง แนวคิดนี้ฟังดูยิ่งใหญ่ และมีศักยภาพในการแก้ปัญหาครั้งใหญ่ของชาติเลยทีเดียว แต่ถ้าเปรียบเทียบกับโครงการ Delta Works ของเนเธอร์แลนด์ โครงการนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นระบบป้องกันน้ำท่วมที่ดีที่สุดในโลก ด้วยเขื่อนและประตูน้ำสุดล้ำที่ช่วยปกป้องประเทศที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ Delta Works ใช้เวลา สี่สิบ ปี และการวางแผนเชิงคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการงบประมาณมหาศาล และความร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และรัฐบาล คำถามคือ โครงการสร้อยไข่มุกของเรา จะสามารถทำได้ดีเทียบชั้น Delta Works ไหม เรามีทรัพยากร ความเชี่ยวชาญ และการวางแผนที่พร้อมขนาดนั้นหรือเปล่า หรือเราควรหาวิธีอื่นในการป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพที่เหมาะสมกว่านี้ คุณคิดเห็นยังไงครับ ลองแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วมาร่วมกันคิดว่าทางไหนดีที่สุดสำหรับอนาคตของเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจแบบนี้ และตอนต่อไปเราจะพาคุณไปสำรวจวิธีอื่น ๆ ที่อาจเป็นทางออกให้กรุงเทพของเรารอดพ้นจากวิกฤตน้ำท่วม